พี่ติโอขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
โอเคจ้ะ
โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มนะครับสาม
ครับ
สอง หนึ่ง
เดือนล่าสุดอติรีวิวทำยอดขายได้ห้าสิบเอ็ดล้านบาทภายในหนึ่งเดือนครับ สูงสุดเนี่ยได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่สามล้านบาทครับ
อันนี้ทั้งปีเหรอคะ
อ๋อเปล่าครับอันนี้แค่หนึ่งเดือนครับ หนึ่งวันเอาจริงเคยทำได้เกือบสองล้านบาทภายในวันเดียวครับ ต้องบอกก่อนว่าการทำ Affiliate นี่เปลี่ยนโลกไปเลยเดิมเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์เองด้วยเราต้องทั้งสต็อกสินค้าเราต้องผลิตสินค้าเราต้องแพ็คสินค้าและต้องส่งสินค้าเองหมดเลยพอการมาของ Affiliate Creator Commerce สิ่งที่เราทำคือเราคิดคอนเทนต์คลิปคลิปวิดีโอแล้วก็ไลฟ์สดให้มีคุณภาพและสร้างยอดขายให้ได้สิ่งที่เหลือต่างๆแบรนด์เขาจะจัดการให้แบ่งแยกหน้าที่กันอย่างชัดเจนฝั่งของคนที่เป็น Affiliator เนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยครับโคตรสบายครับ ผมจะบอกว่าที่ผมทำยอดขายได้เยอะๆเนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ยผมไม่ได้เก่งกว่าคนทั่วไปสิบเท่าร้อยเท่าหรอกนะครับแต่สำคัญคือผมรู้ก่อนซึ่งในงานนี้นะครับมีข้อมูลอะไรที่ทาง TikTok เนี่ยจะมาอัปเดตให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ก่อนโลกใหม่กำลังรอเราอยู่ครับขอแค่ว่าเรารู้ก่อนและลงมือทำงานนี้ผมจะได้ไปแชร์ข้อมูลแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนฟังในงานด้วยอยากให้ทุกคนไม่พลาดโอกาสนี้รีบลงทะเบียนก่อนที่ที่นั่งจะเต็มด้วยนะครับลงทะเบียนเลยครับลงเลยงานนี้ฟรีทุกบาททุกสตางค์เข้าร่วมและสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัวอย่าพลาดเด็ดขาดครับ เจอกันในงาน